ก้ามันหมดแล้ว
เย้เดี๋ยววันนี้เรามาดูไฟกันนะครับ อันนี้ไฟนะครับ อันนี้คือไฟเหลืองนะครับ อันนี้คือไฟแดงนะครับเนี่ยอันนู้นคือช้าง แล้วก็ไฟเทา อันนู้นอะไรเอ่ย บาร์บี้ เอ้ยไม่ใช่
คิตตี้
คิตตี้ไดโนเสาร์เสือ โอ้โห เรามีเยอะแยะเลย แล้วก็นี่คือแมมมอธช้างแมมมอธแล้วก็หมาพี่ม้านะครับพี่ม้า แล้วก็ไดโนเสาร์นะครับนี่ว้าว นี่มีม้าน้ำด้วยโอ้มีไดโนเสาร์ด้วยอู้แมมมอธมาแล้วว้าว ดูสิเพื่อนๆโอ้ดูแมมมอธมาแล้วอ่ะ โอ้ไฟก็มาด้วยว้าวโอ้แมมมอธกับไฟต่อยกันแล้วครับ ตอนนี้แมมมอธกับไฟต่อยกันแล้วครับโอ้ดูดิครับ โอ้ไฟแดงมาไล่กัดตูดแมมมอธครับ ไฟแดงมาแล้วครับไล่กัดตูดแมมมอธแล้วโอ้ดูสิโอ้ กัดตูดกันใหญ่เลยเย้ไฟแดงมาแล้ว โอ้ดูฮะชนกันเลยครับ ไฟกับช้างตัวไหนจะชนะ ว้าวดูดิชนกันแล้วโอ้โหเยอะแยะไปหมดว้าวอะไรเนี่ย โอ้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 ไอ้นี่มารีบกัดเลยครับนี่ โอ้ไฟตัวนี้ไม่แข็งแรงจริงครับโอ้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  ตายแล้วไอ้เขี้ยวกุดกูตายแล้วครับ ไอ้เขี้ยวกุดอยู่ตัวเดียวเลยแล้วม้าจะทำยังไง ม้าได้ก็ยิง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  ดูดิโอ้โอ้ยไอ้เขี้ยวกุดโดนลุมครับตอนนี้ไอ้เขี้ยวกุดโดนลุมครับ พี่ม้าก็มาลุมอีกแล้วโอ้โหดูครับโอ้โห ตายครับ ลุมมันใหญ่เลยทำยังไงในตอนนี้ครับโอ้ แย่เลยครับโอ้ยโอ้ยเขี้ยวกุดจะทำไงครับ เขี้ยวกุดจะทำไง เฮ้ยเขี้ยวกุดตื่นแล้วครับ โอ้ยเขี้ยวกุดตื่นแล้วครับ ไล่กัดแล้วครับไอ้เขี้ยวกุดไล่กัดแล้วโอ้ มาแล้ว